สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับมือถือสายลุยนะครับจากทางแบรนด์ Blackview นั่นเองนะครับวันนี้อยู่กับ Blackview BL8000 นะครับต้องบอกว่าถ้าใครกำลังมองหามือถือสายลุยสักเครื่องหนึ่งนะรุ่นนี้เหมาะเจาะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการทนการตกกระแทกอะไรแบบเนี้ยรุ่นนี้สบายๆเลยทุกคนหรือว่าจะเป็นการกันน้ำนะรุ่นนี้ก็สามารถกันน้ำได้ด้วยนะครับและยังสามารถใช้งานได้กับอุณหภูมิแบบสุดขั้วนะครับอย่างเช่น-20 องศาเนี่ยรุ่นนี้ก็สามารถใช้งานเครื่องได้นะหรือว่าอุณหภูมิจะร้อนถึง 60 องศา รุ่นนี้ก็ยังสามารถใช้งานได้แบบปกติเลยนะครับส่วนในเรื่องของชิปเซ็ตไม่ต้องเป็นห่วงนะรุ่นนี้ได้ชิปเซ็ตตัวแรงอย่างตัว Dimensity 7050 นะครับซึ่งเป็นชิปเซ็ตที่รองรับสัญญาณ 5G ด้วยเล่นเกมต้องบอกว่าลื่นมากๆนะครับส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่ที่เป็นจุดชูโรงของเขานะครับได้ความจุมาที่ 8,800 มิลลิแอมป์นะครับเรียกได้เลยว่าใครเป็นสายลุยป่านะครับออกไซต์งานอะไรแบบเนี้ยรุ่นนี้คือเหมาะเจาะมากๆแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับยังไงผมก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับช่วยกดติดตามและกด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยแล้วกันนะกดไลค์กดแชร์ด้วยจะขอบพระคุณมากๆเลยถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวมารับชมรีวิวกันได้เลยครับ โอเคครับทุกคนเรามาดูกันที่การดีไซน์ตัวเครื่องกันก่อนก็แล้วกันนะครับต้องบอกว่าการดีไซน์ของเขาเนี่ยมาแบบแนวดุดันเหมือน Ford Ranger อะไรประมาณนั้นเลยแหละทุกคนนะด้านหลังของตัวเครื่องนะครับเราจะเห็นได้เลยว่ามันจะมีลาย Kevlar อยู่นะครับตรงนี้นะอยู่ที่ฝาหลังนะครับในส่วนของโมดูลกล้องนะครับทุกคนจะเห็นได้เลยว่าบริเวณแผงโมดูลกล้องเนี่ยจะเป็นงานกระจกนะมีลักษณะมันวาวนะครับและในส่วนของกล้องเนี่ยมีมาให้ใช้งาน3ตัว3เลนนะครับแล้วก็จะมีแฟลช LED นะแต่สิ่งที่พิเศษก็คือนะครับบริเวณข้างๆกล้องเนี่ยทุกคนจะเห็นได้เลยว่ามันจะมีจอขนาดเล็กอยู่1จอนะครับซึ่งจอนี้เราสามารถที่จะเอาไว้ดูพวกพยากรณ์อากาศดูการเล่นเพลงดูนาฬิกาอะไรแบบนี้รุ่นนี้สามารถที่จะปรับแต่งได้ตามใจเลยครับและในส่วนของจอเล็กตัวนี้นะเรายังสามารถเลือก wallpaper เป็นรูปภาพของเราได้ด้วยนะครับส่วนตัวนาฬิกาเนี่ยก็สามารถปรับแต่งสีต่างๆได้ตามใจเลยครับทีนี้เรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันบ้างนะครับทุกคนเริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะครับฝั่งซ้ายมือสุดเลยนะครับจะเป็นไมค์สนทนานะครับตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จนะครับที่เป็นพอร์ต Type C นะซึ่งพอร์ตชาร์จของเขานะครับมันจะมีจุกที่ปิดเอาไว้อยู่นะอันนี้ทุกคนสามารถที่จะแกะออกมาแล้วก็เสียบสายชาร์จได้นะครับต่อมาจะเป็นลำโพงนะครับส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power นะครับปุ่ม power เป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วยนะเราก็ต้องบอกว่าการสแกนลายนิ้วมือของรุ่นนี้นะครับสามารถทำได้อย่างรวดเร็วเลยครับส่วนด้านบนของตัวเครื่องว่างเปล่านะครับส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ ซึ่งรุ่นนี้การใส่ซิมเนี่ยสามารถใส่ได้แบบ Hybrid Slot นะครับ และบริเวณมุมทั้ง 4 มุมนะครับ ทุกคนจะเห็นได้เลยว่ามันจะมีขีด 3 ขีดตรงนี้นะเนี่ย4มุมเลยนะครับ เอาไว้เวลาที่เครื่องตกกระแทกอะไรแบบนี้ช่วยปกป้องตัวเครื่องได้นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยมันอาจจะมีขนาดที่ค่อนข้างหนานะครับ ตัวนี้นะ เพราะว่าเน้นมาในเรื่องของความคงทนแข็งแรงนะครับ ในกล่องเนี่ยไม่มีเคสแถมมาให้นะ เพราะว่าตัวเครื่องของเขานะครับเขาทำเป็นแบบว่าเอาเคสมาหุ้มกับตัว body เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณไม่ต้องไปหาซื้อเคสอะไรให้วุ่นวายนะอ่ะทีนี้เรามาดูกันที่การทดสอบตัวเครื่องกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นมือถือที่เน้นมาในเรื่องของความคงทนแข็งแรงนะครับ รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับค่ามาตรฐาน IP68 และ IP69K นะครับ มือถือรุ่นนี้นะครับสามารถที่จะทนต่อการตกกระแทกอะไรแบบนี้ได้ที่ความสูงสูงสุดนะครับอยู่ที่ 1.2 เมตรนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็ test ให้ทุกคนดู 2 แบบนะครับ แบบแรกเนี่ยผม test ที่ความสูง 1 เมตรนั่นเองนะครับ ซึ่งผมได้ลองปล่อยโทรศัพท์ตกลงมาใส่พื้นนะต้องบอกว่าเสียงดังมากทุกคน ตอนแรกก็โอ้โหหวั่นไหวเหมือนกันนะครับว่าตัวเครื่องจะแตกหรือเปล่า หน้าจอจะเสียหายไหม ปรากฏว่าไม่มีริ้วรอยใดๆเกิดขึ้นทั้งสิ้นนะครับ หน้าจอก็ยังคงใช้งานได้แบบปกติ ครั้งที่ 2 ผมก็เลยเพิ่มความสูงขึ้นมาเป็น 1.2 เมตรนะครับ ตามค่ามาตรฐานเลย โอ้โหต้องบอกว่าสูงมากเลยนะ ซึ่งผลจากการที่ผมได้ปล่อยให้โทรศัพท์ตกลงมาใส่พื้นนะครับ เสียงดังกว่าตอนแรกอีกทุกคน ใจหายแวบเลยนะครับ รีบวิ่งไปเก็บโทรศัพท์ขึ้นมาดูนะครับ ปรากฏว่าหน้าจอเนี่ยยังคงสามารถใช้งานได้แบบปกติเลยนะครับ ส่วนขอบของตัวเครื่องเนี่ยก็เป็นรอยแค่นิดหน่อยนะ แทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเชื่อได้ว่าเครื่องมันแกร่งจริงๆ ไว้ตกขนาดนี้ตัวเครื่องก็ยังไม่เป็นอะไรเลย ทีนี้เรามา test กันที่เรื่องของการกันน้ำกันบ้างนะครับทุกคน ค่ามาตรฐานของเขาเนี่ยคือสามารถกันน้ำได้ที่ระดับความลึกไม่เกิน 1.5 เมตรนะ อันนี้ก็ต้องเป็นพวกน้ำสะอาดน้ำที่ไม่ได้สกปรกมากนะครับ นานสูงสุดถึง 30 นาทีนะ เรียกได้เลยว่าถ้าตกน้ำแป๊บเดียวอะไรแบบเนี้ยตัวเครื่องไม่ได้รับความเสียหายอย่างแน่นอน ซึ่งผม test มาให้ดูเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 แบบนะครับ แบบแรกก็คือผมเอาโทรศัพท์เนี่ยไปเปิดน้ำนะครับจากก๊อกเนี่ยราดเลยราดบนหน้าจอนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้เอาผ้าสะอาดเนี่ยมาเช็ดบนหน้าจอให้แห้งสนิทนะครับ หลังจากนั้นก็ลองใช้งานดูนะครับ ซึ่งผลปรากฏว่าในเรื่องของหน้าจอนะครับการทัชสกรีนอะไรแบบเนี้ยยังสามารถใช้งานได้แบบปกตินะครับ อันนี้ทุกคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันน้ำจิ้มใช่ไหมกันน้ำได้แค่นี้มันพิเศษตรงไหนเหรอผมก็เลย test แบบที่ 2 มาให้ดูนะครับ ซึ่งเป็นการเอามือถือเนี่ยจุ่มลงไปในอ่างนะครับ ซึ่งผม test มาให้ดูเนี่ยผม test มาทั้งหมด 30 นาทีเลยนะตามค่ามาตรฐานของเขาเลยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าการแช่ลงไป 30 นาทีเนี่ยผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าตัวเครื่องเนี่ยมันจะทนได้ขนาดนั้นหรือเปล่ากลัวว่าน้ำมันจะซึมเข้าไปเหมือนกันนะครับผลปรากฏว่านะครับหน้าจอของเขายังคงใช้งานได้แบบปกตินะครับผมก็เลยไปลองแกะเจ้าตัวพอร์ตชาร์จตัวนี้ออกมาดูนะครับมาดูว่าน้ำซึมเข้าไปข้างในหรือเปล่าซึ่งผลปรากฏว่าน้ำเนี่ยไม่มีซึมเข้าไปภายในพอร์ตชาร์จเลยนะไอ้ตัวจุกตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะมีความสำคัญมากๆนะครับกันน้ำได้เป็นอย่างดีเลยและนอกจากนี้นะครับตัวเครื่องของเขาเนี่ยยังทนอุณหภูมิแบบสุดขั้วได้ด้วยนะครับถ้าเป็นอุณหภูมิที่ลบไม่เกิน 20 องศานะคุณสามารถใช้งานเครื่องตัวนี้ได้แบบสบายๆเลยครับตัวเครื่องสามารถที่จะทนความหนาวความเย็นได้นะหรือว่าอุณหภูมิจะสูงขึ้นถึง 60 องศาถ้าไม่เกิน 60 องศานะตัวเครื่องก็ยังคงใช้งานได้แบบปกตินะครับเรียกได้เลยว่าถ้าเป็นอุณหภูมิสุดขั้วนะครับไม่ว่าจะเป็นลบ 20 องศาหรือว่าอุณหภูมิที่สูงขึ้นจนถึง 60 องศาเนี่ยตัวเครื่องก็ยังคงสามารถใช้งานได้แบบปกติเลยครับทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันบ้างนะครับทุกคนการดีไซน์ของหน้าจอสำหรับรุ่นนี้นะครับจะเป็นการดีไซน์แบบ dot display นะครับก็คือกล้องเจาะรูตรงกลางนั่นเองนะครับส่วน panel ของหน้าจอเนี่ยใช้เป็นจอ IPS LCD นะครับซึ่งก็มาพร้อมกับความละเอียดสูงถึง 2.4K เลยนะเรียกได้เลยว่าหน้าจอมีความละเอียดที่สูงมากๆส่วนขนาดของหน้าจอนะครับถือว่าได้มาค่อนข้างใหญ่มากนะครับอยู่ที่ 6.78 นิ้วนะครับแต่ขอบของหน้าจอมันค่อนข้างหนาเนาะมันก็เลยแบบว่าดูเหมือนหน้าจออาจจะมีขนาดที่เล็กนะครับแต่จริงๆแล้วหน้าจอใหญ่นะ 6.78 นิ้วนะครับส่วนความหนาแน่นของพิกเซลจอรุ่นนี้ให้มาที่ 408 ppi เลยนะครับถือว่าเป็นหน้าจอที่มีความละเอียดสูงมากๆเลยนะส่วนค่าความสว่างของหน้าจอนะครับรุ่นนี้สูงสุดจะอยู่ที่ 550 นิตนะครับถ้าจะว่ากันตามตรงก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับการใช้งานกลางแจ้งเท่าไหร่นะครับซึ่งจากผมที่ได้ไปลองใช้งานมานะ 550 นิตก็อาจจะพอมองเห็นบ้างอยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องเพ่งนิดนึงนะครับแต่ถ้าบอกว่ากลางแจ้งแต่ว่าอยู่ภายใต้ร่มไม้อะไรแบบนี้โอเคแหละสามารถใช้งานได้นะครับส่วนพื้นที่การแสดงผลของหน้าจอนะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อตัวเครื่องแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 85% นะครับทีนี้มาดูกันที่ refresh rate ของหน้าจอกันบ้างนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะครับ refresh rate ของหน้าจอสูงถึง 120 Hz นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าสามารถตอบโจทย์ได้กับสายโซเชียลได้เป็นอย่างดีเลยทุกคนส่วนการใช้งาน 2 แอปพลิเคชันพร้อมๆกันนะครับหรือว่าการแบ่งหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้ก็สามารถแบ่งหน้าจอได้นะครับเพียงแต่ว่าจะแบ่งได้เป็นแบบ 2 ส่วนเท่านั้นนะคือด้านบนกับด้านล่างนะครับไม่สามารถทำเป็นหน้าต่างลอยได้นะมาถึงเรื่อง CPU กันแล้วนะครับทุกคนต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ได้ CPU มาแรงมากนะครับมาพร้อมกับชิป Dimensity 7050 นะครับซึ่งชิปเซตตัวนี้ขนาดอยู่ที่ 6 นาโนเมตรนะครับการทำงานของ CPU จะเป็นแบบ 8 หัวหรือว่า 8 core นะครับ 2 หัวใหญ่เนี่ยเป็นตัว Cortex A78 2 หัวนะครับ Clock Speed สูงสุดวิ่งอยู่ที่ 2.6 GHz นะและอีก 6 หัวเล็กนะครับจะเป็นตัว Cortex A55 ทั้ง 6 หัวเลยนะครับซึ่งถ้าหากว่าเรานะครับอยากจะรู้ว่าตัว Dimensity 7050 ตัวนี้นะครับถ้ามาเทียบกับฝั่ง Snapdragon แล้วเนี่ยมันจะประมาณตัวไหนใช่ไหมมันก็จะได้ประมาณตัว Snapdragon 778G ประมาณนี้นะครับความเร็วความแรงผมว่าไม่ได้แตกต่างกันเยอะเลยนะและในส่วนของการ์ดจอนะครับมาพร้อมกับ Mali G68 นะครับซึ่งถ้าหากว่าใครอยากจะรู้ว่าผลคะแนน AnTuTu นะครับมันได้ไปคะแนนขนาดไหนเนี่ยก็ต้องบอกว่าคะแนนเนี่ยได้เยอะมากนะอยู่ที่หลัก 600,000 เลยครับมา test กันที่เรื่องของการเล่นเกมกันหน่อยนะครับทุกคนผม test มาให้ทั้งหมดเนี่ยมี 3 เกมนะต้องบอกว่าเฮ้ยแปลกใจเหมือนกันคือเล่นเกมค่อนข้างลื่นมากนะครับแม้ว่าจะเป็นการปรับที่ใช้กราฟิกสูงก็ตามนะครับมาดูกันที่เกมแรกกันก่อนเลยทุกคนนั่นก็คือเกม PUBG กราฟิกผมเลือกมาที่ HDR HD นะครับในส่วนของ frame rate เนี่ยเลือกมาที่ Ultra เลยนะสำหรับเกม PUBG นะครับในเรื่องของความลื่นไหลต้องยอมให้จริงๆครับเกินความคาดหมายไปเยอะเลยนะไม่คิดว่าจะเล่นได้ลื่นขนาดนี้นะครับเวลาที่เราหันซ้ายหันขวาหรือจะเป็นเวลาวิ่งกระโดดคือภาพมันดูไหลลื่นไปหมดเลยนะคือถ้าเครื่องมันไม่แรงจริงๆนะปรับกราฟิกแบบนี้ผมว่าไม่น่าจะรอดนะครับอีกอย่างที่ผมชอบคือการล็อกเป้าศัตรูทุกคนเรากดบังคับทิศทางได้ง่ายมากนะถึงแม้ว่าจะเป็นระยะไกลก็ตามนะครับเอาเป็นว่าสำหรับเกม PUBG นะครับในความรู้สึกส่วนตัวผมว่าการปรับกราฟิกแบบนี้ก็ยังเล่นได้แบบสบายๆเลยครับในเรื่องของคะแนนนะเต็ม 10เนี่ยผมให้ไปเลย 9 คะแนนครับเกมที่ 2 จะเป็นเกม Free Fire นะครับในส่วนของกราฟิกเนี่ยผมปรับสุดตามนี้เลยครับซึ่งจากการที่ลองเล่นมานะครับถึงแม้ว่าจะปรับสุดทุกอย่างแต่อาการหน่วงแทบไม่มีเลยครับกราฟิกสวยเล่นได้ลื่นมากๆเวลาวิ่งภาพดูเนียนตาดีเลยทีเดียวครับและสิ่งที่ผมชอบที่สุดนะครับนั่นก็คือเวลาล็อกเป้าระยะไกลนะครับแพนซ้ายแพนขวาตามติดศัตรูอะไรแบบนี้ภาพดูไหลลื่นดีมากนะครับมันเลยทำให้การกะระยะการยิงเนี่ยทำได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้น feeling การ touch คือดีมากครับบังคับทิศทางง่าย touch ติดมือดีมากเท่าที่ได้ลองเล่นมานะครับยังไม่เจออาการ touch เพี้ยน touch เอ๋อแต่อย่างใดนะซึ่งคะแนนนะครับผมให้ไปเลย 9 คะแนนจากเต็ม 10 ครับเกมสุดท้ายจะเป็นเกม ROV นะครับเกมนี้ต้องบอกว่าชิลๆเลยนะภาพกราฟิกทุกอย่างผมปรับได้ตามนี้เลยครับส่วน feeling การ touch นะครับก็ถือว่าทำได้ดีเหมือน 2 เกมที่ผ่านมานะ touch ง่ายบังคับทิศทางง่ายนะครับโดยที่ช่วงเข้าตี fight ใหญ่ๆนะครับตลอดทั้งเกมเนี่ย frame rate ไม่ร่วงเลยนะอยู่ที่ประมาณ 60 61 ตลอดเวลาเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย fight เล็กๆเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะสำหรับสาวก ROV นะครับผมบอกได้เลยว่าเกมนี้เล่นแบบสบายๆชิลๆเลยครับผมให้ไป 9.5 คะแนนจากเต็ม 10 เลยครับอ่ะทีนี้มาดูกันที่เรื่องของแรมกับรอมกันบ้างนะครับทุกคนถือว่าได้มาดีมากๆนะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับแรม 12 กิกนะครับเรียกได้เลยว่าให้มาทำไมเยอะแยะ และยังมีฟังก์ชันขยายแรมเพิ่มเติมได้อีกนะครับก็คือไปดึงพื้นที่ของ ROM มาแปลงเป็นแรมนั่นเองนะครับสามารถแปลงได้สูงสุดอยู่ที่ 12 กิกนะครับมารวมกับแรมเดิมเนี่ยเท่ากับว่าสามารถใช้งานในส่วนของแรมได้สูงสุดอยู่ที่ 24 กิกเลยและในส่วนของแรมนะครับยังเป็น LPDDR5 อีกต่างหากนะโอ้โหในเรื่องของแรมจัดเต็มมากทุกคนในส่วนของ ROM นะครับให้มาที่ 512 กิกครับโอ้โหจะบอกว่าให้มาจุใจมากๆนะครับและในส่วนของ ROM นะครับยังคงเป็น UFS 3.1 อีกต่างหากนะครับเรียกได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ RAM กับ ROM เนี่ยก็ให้มาดีมากๆสเปคจัดเต็มกันเลยทีเดียวส่วนถ้าเผื่อว่าพื้นที่การใช้งานนะครับไม่เพียงพอนะก็สามารถซื้อ micro SD card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้นะครับรองรับสูงสุดอยู่ที่1 เทราไบต์เลยครับมาดูกันที่เวอร์ชัน Android กันบ้างนะครับทุกคนนะสำหรับรุ่นนี้นะครับยังเป็น Android 13 อยู่นะครับยังไม่ใช่พวก Android 14 นะในส่วนของ Wi-Fi นะครับรองรับได้ 3 ความถี่เลย 2.4 GHz Wi-Fi 5.0 และ Wi-Fi 6 ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันนะครับเอาเรามาดูกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะครับกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาที่ 16 ล้านพิกเซลเลยนะครับเรียกได้เลยว่าให้มาเยอะมากๆนะครับส่วนกล้องหลังให้มาใช้งาน 3 ตัว 3 เลนนะครับกล้องหลักของเขาเนี่ยความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับในส่วนของเซ็นเซอร์เนี่ยได้มาค่อนข้างดีนะเซ็นเซอร์ใช้เป็นของ Samsung ISOCELL GN5 นั่นเองนะครับส่วนกล้องตัวที่ 2 จะเป็นกล้อง Wide Angle นะครับความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลกล้องตัวที่ 3 เนี่ยจะเป็นกล้อง depth 2 ล้านพิกเซลนะครับถ้าถามว่ามันถ่ายรูปโอเคไหมถ่ายได้ชัดได้สวยอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับต้องบอกตามตรงนะว่าส่วนใหญ่แล้วพวกมือถือสายลุยนะครับเรื่องของงานกล้องงานวิดีโอเนี่ยจะเป็นระดับกลางๆพอถ่ายได้นะครับซึ่งจากการที่ผมได้ไปลอง test ในเรื่องของกล้องหน้ามานะครับก็ถือว่าถ่ายได้ดีตาม rate ราคานะส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับโอ้โหรุ่นนี้ให้ความจุมาถึง 8,800 มิลลิแอมป์นะครับบอกได้เลยว่าใช้งาน 2 วัน 3 วันนี้คือสบายๆนะครับแต่ถ้าบอกว่าแบตหมดระหว่างวันนะครับรุ่นนี้ก็ยังรองรับการชาร์จเร็วด้วย 33 วัตต์นะครับมาดูกันที่เรื่องของงานลำโพงกันหน่อยนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะครับลำโพงได้มา 1 ตัวนะครับต้องบอกว่าในเรื่องของงานลำโพงถึงแม้ว่าจะได้แค่ 1 ตัวนะแต่ว่าในเรื่องของความดังนี่คือดังมากๆทุกคนต้องขออนุญาตช่อง Apple K Channel ด้วยละกันนะครับยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิปนะเดี๋ยวมาลองฟังกันครับ
อากาศช่างหนาวแงนมองดูดาวที่พรังพรู ยิ่งทำให้น้องคิดฮอดอ้ายเลยมานั่งดู กินข้าวไปน้อได้ยังกินน้อยสายยังคิดฮอดยังฮักอ้ายบ่จาง หนาวคืน
ทีนี้เรามาดูกันที่อุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ภายในกล่องกันหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะครับอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้นะครับชิ้นแรกเลยจะเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับซึ่งอะแดปเตอร์ของเขาสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ 33 วัตต์นะครับหัวชาร์จของเขาเนี่ยจ่ายไฟแบบ PD นะชิ้นต่อมาจะเป็นสาย USB นะครับที่เป็นพอร์ต Type C นะครับเป็นแบบ C to C นะแล้วเขาก็จะแถมตัวพลาสติกนะครับที่สกรีนคำว่า Blackview นะตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่เอาไว้เปิดถาดใส่ซิมนั่นเองนะครับตอนแรกผมก็งงตั้งนานนะว่าเขาแถมมาให้ทำไมในส่วนของฟิล์มกันรอยนะครับตัวนี้เขาติดมาให้บนหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของเคสเนี่ยไม่ได้แถมนะเพราะอย่างที่บอกไปแหละว่าตัวเครื่องของเขานะครับเหมือนกับประกอบเคสมาให้พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับและนี่ก็คือรีวิวนะครับ Blackview BL8000 นะครับถ้าใครกำลังมองหามือถือสายลุยนะเรียกได้เลยว่าไม่มีผิดหวังนะครับสามารถทนต่อการตกกระแทกอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะครับและยังสามารถกันน้ำได้อีกด้วยนะครับถ้าใครเป็นคนที่ใช้เครื่องไม่ค่อยระมัดระวังนะครับทำตกบ่อยหรือว่าทำตกน้ำบ่อยอะไรแบบนี้รุ่นนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้นะครับและเหมาะมากๆสำหรับคนที่ทำงานกลางแจ้งสายงานก่อสร้างหรือว่าสายลุยป่าแคมปิ้งอะไรแบบนี้เหมาะเจาะจริงๆณวันที่ผมทำคลิปนะครับผมเองก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าทางแบรนด์เขาเนี่ยจะเปิดราคามากี่บาทนะครับทุกคนสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งสินค้าไว้ให้นะครับรับรองได้เลยว่าลิงก์ที่คุณสั่งซื้อเนี่ยจะเป็นสินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับสวัสดีครับ